สวัสดีค่ะ คืนวันเสาร์ที่ฉันใฝ่ฝันนะคะ มาถึงก็จอดรถเลย เสียค่าบริการ 30 บาทนะคะ ก็เดินตรงไปเลยค่ะ เรามาโผล่ที่นี่อีกแล้วค่ะคลองถมเซ็นเตอร์นะคะ เรื่องของเรื่องก็คือว่าวันนี้เรามาหาเพื่อนให้กับลูกชายนะคะ แต่คุณผู้ชายอะอยากได้บู V2 ไปนั่งหน้ารถนะคะ แต่ฉันอะอยากได้ V1 ค่ะ เพราะว่าอยากให้เป็นเพื่อนกัน เราก็เดินตามหาอยู่นานนะคะ
คือว่าวันนี้หาร้านเดิมไม่เจอ อันนี้200มันใส่ V1 ได้ไหม ใส่ได้200
เมื่อกี้คุณผู้ชายเขาแวะซื้อชุดให้กับน้องบูนะคะ แล้วก็มาแวะจุ่มเบบี้ทีค่ะ
ว่าอยากได้ไหนครับ
เมื่อกี้นะคะเราได้เบบี้ทีมาแล้ว1กล่องนะคะ แล้วก็ได้ชุดมาแล้วใช่ไหมแล้วก็เราได้ไลลามา1ตัวนะคะ ตอนนี้เราเดินหาบูอยู่นะคะ ก็เขาบอกว่าบู V1 อะมันหายากก็เลยแพงกว่า V2 เราก็เลยตัดสินใจซื้อ V1 นะคะ เพราะว่าเนื่องจากเขาบอกว่ามันหายากกว่านะคะ แล้วก็นี่ค่ะได้มาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาดูกันใหม่นะคะ ก็ที่เรามาที่นี่นะคะ เพราะว่ามันถูกกว่าที่อื่นเยอะมากนะคะขากลับนะคะ ก็แวะนี่ค่ะเสาชิงช้านะคะ ถ่ายรูปสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็จบภารกิจนะคะ ตามหาเพื่อนให้กับลูกชายนะคะ ก็คือตอนนี้ได้มา2ตัวแล้วดีใจมากๆค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับกันนะคะ ถือว่าอยากกลับบ้านมากๆแล้ว อยากไปเปิดกล่องจุ่มมากๆเลยค่ะ